การพัฒนาในพื้นที่ห่างไกลนะครับต้องอาศัยหลักเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาตามสภาพของภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม และสภาพของเศรษฐกิจโดยรวมนะครับการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริถือว่าเป็นอีกหนึ่ง flagship สำคัญที่กรมการปกครองนำมาใช้ในการส่งเสริม วันนี้ผมจะพาผู้ชมไปดูตัวอย่างความสำเร็จของการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
有法那吉泰那有嘛你难喽。
สภาพภูมิประเทศของอำเภอปงจังหวัดพะเยาเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำยม ประชากรทั้งหมดมีประมาณ 50,000 กว่าคน มีชนเผ่าเย้า และมีชนเผ่าม้งประมาณ 5,000-6,000 คน และประชากรส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมครับกรมการปกครองได้กำหนด flagship ไว้ประมาณ 10 เรื่องนะครับ ที่เด่นของเรานี่ก็คือในเรื่องของการน้อมนำแนวทางพระราชดำริโครงการหลวงที่อยู่ในพื้นที่นะครับสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการทำอาชีพในการรักษาป่า สามารถสร้างรายได้ สร้างความสมัครสมานสามัคคี จนส่งผลทำให้กำนันตำบลผาช้างน้อยเนี่ยนะครับได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมนะครับที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาครับ
กลุ่มของเรานี้ เดินทางมาจากประเทศจีนนะครับมาทั้งม้งทั้งเมียนมาพร้อมกันก็มาถึงที่ไทยนี่ก็มาปักหลักอยู่ที่ดอยผาช้างผาวัวนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องทำไร่เลื่อนลอยเพราะนั้นป่าแถวนี้ก็จะเสื่อมโทรมนะครับตอนหลังโครงการหลวงตามมาก็เลยมาวางระบบแล้วก็เราได้ทูลขอโครงการหลวงมาเพราะนั้นจึงเป็นจุดรวมของหลายๆองค์กรมาช่วยกันดูแลช่วยกันพัฒนาส่งเสริมจนกระทั่งยกระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็ทำให้มีความสุข
ในพื้นที่ของตำบลผาช้างน้อยเนี่ยดำเนินการทำข้าวโพดเชิงเดี่ยวอย่างเดียวเลยเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าไร่มาประจวบกับปี 2557 ผมก็ได้เข้าไปสู่โครงการหนึ่งของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือโครงการหลวงปางค่าหลังจากนั้นมาเราก็ได้ดำเนินเงินตะวน5 ล้านลงไปนะครับให้นำไปให้เกษตรกรสร้างโรงเรือนปลูกเมลอนอะโวคาโดสาวรสแล้วก็มาปลูกผักซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้เยอะนะครับบ้านผมนะครับมีพื้นที่ในการที่เราต้องดูแลป่าในอยู่ประมาณ 3,800 ไร่จนนำสู่การพัฒนาคนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืนนะครับ
ในบทบาทหน้าที่ของนายอำเภอที่มีโครงการหลวงอยู่ในพื้นที่นายอำเภอจะเป็นประธานคณะทำงานโครงการหลวง ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ฝ่ายปกครองของเราจะได้เข้ามาพัฒนาสนับสนุนแนวทางพระราชดำริซึ่งเป็นหนึ่งใน flagship ที่กรมการปกครองให้ความสำคัญ และทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น